สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่าน คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม ปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือว่านำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ได้เนาะ มาดูกันเลยค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ มาเริ่มกันเลยว่าความรักของคุณ ภาพรวมก่อนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูภาพรวมของคุณก่อน การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ เดี๋ยว ไพ่ใบนี้ปิดไว้ก่อนค่ะ โชว์ไม่ได้ โอ้โห ไพ่ เดี๋ยวนะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะ ชาวธาตุดิน Queen of Swords The Tower มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขึ้นไพ่สี่ไม้ เดี๋ยวจะขอเอาไพ่ปิดหน่อยเนาะ ไพ่ใบนี้จะเป็น Devil นะคะ Devil โชว์ไม่ได้เลยอะ โชว์ไม่ได้เลย The Lover แต่ละใบนะ โอเคมาค่ะ ขออภัยนะคะ ในความล่าช้านะ มาดูกันเลยนะ ชาวธาตุดินความรักของคุณ อย่างที่บอกว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในความรักของคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์แบบเราสามคนก็ตามนะ บางท่านบางคนไปเจอกับคนที่เขาดึงเราเข้าไปเป็นความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆนะ มีโอกาสที่คุณน่ะจะปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ คุณจะตัดจบความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็ในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเขาเนี่ยไม่ยอมที่จะแบบชัดเจนกับเราสักที แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้เลยนะคะ คุณรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเราพยายามแล้วก็ทุ่มเทอย่างเดียวในความสัมพันธ์นี้นะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ตัดจบได้ด้วยเช่นกัน หรือบางท่านบางคนเนี่ยไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ เขาคบซ้อน เขาไม่ได้มีเราคนเดียว ถ้าคุณรู้ว่าเขามี คนอื่น คุณก็มีโอกาสที่ได้ตัดจบความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกัน นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Judgment ก็คือความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำอะไรไม่ดี ก็เหมือนกับความจริงอะจะปรากฏ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะ นกไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีไหมนะ แต่นกมองว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นพิษต่อใจคุณน่ะ นกว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ซึ่งนกรู้สึกว่า ต่อให้คุณไม่อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มัน เหมือนกับโชคชะตานะคะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune โชคชะตาจะบังคับให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ถ้าความสัมพันธ์นี้ลากกันมานาน คบกันมานาน แล้วก็ตัดใจไม่ได้สักทีนะคะ มีการ ห่างหายกันไปก็กลับมาอีกหลายๆครั้ง ทำไมตัดคนคนนี้ไม่ได้สักที มันก็เหมือนกับครั้งนี้บอกเลยว่าอาจจะเป็นการที่แบบตัดกันจริงๆ ปลดปล่อยซึ่งกันและกันจริงๆ เหมือน อาจจะเป็นช่วงของการที่แบบ หมดวิบากกรรมต่อกัน นะ ต้องบอกเลยถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะ เป็น judgment นะ การปลดปล่อย การแบบ เข้าใจยอมรับ การเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ทีนี้สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกัน เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันด้วยเวลานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณแบบอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็ยังดูคาดหวังไม่ได้ ไม่กล้าที่จะคาดหวัง แต่รู้สึกดีคนคนนี้เหลือเกินนะ รู้สึกดี รู้สึก ดึงดูด รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ นะ ขึ้นไพ่สี่ไม้เนี่ย นกมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้มาเจอกัน เนาะ ทั้งๆที่คุณก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ บางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวราศีมังกร ชาวราศีเมถุน ความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะพยายามกับคุณมากขึ้น มีโอกาสได้เจอกันนะ คุณอาจจะเจอกันผ่าน กลุ่มเพื่อนสังคม สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้นะคะ นะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าเขาแบบไม่จริงใจกับเรา คุณมีโอกาสได้รู้ความจริงนะว่า อ๋อ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขามีพันธะภาระอะไรบางอย่างอยู่แล้วเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในกรณีที่แบบคุยกันมานาน นะ แล้วก็ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีเนี่ย โอเคมาต่อกันดีกว่านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับความรักของคุณบ้าง เป็นพลังงานแบบนี้เลยนะคะ ขอดูนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณชาวธาตุดิน จริงๆคุณมีโอกาสที่จะได้โอ้โหมีความรักนะ คุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาหรือว่าความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วเขาก็รักคุณจริงๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอกันอย่างที่บอกว่า ถ้าคุณรอความสัมพันธ์นี้มานานรอคนคนนี้รอการได้พบได้เจอกันเนี่ย ก็จะได้เจอนะคนคนนี้เขาจะแสดงออก ถึงความรักที่เขามีกับคุณมากยิ่งขึ้น เปิดเผยต่อกันมากยิ่งขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะหรือบางท่านบางคนเนี่ยมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะ โอ้ในเรื่องของความรักเนี่ย เด็กถือถ้วยถ้าคุณคุยกันอยู่แล้วคบกันอยู่แล้วอยู่ในความสัมพันธ์นะ คนคนนี้เขารักคุณนะคะแล้วก็ เขาจะใส่ใจคุณมากๆทุ่มเทกับคุณมากๆคนคนนี้เขาจะสนใจแค่คุณจะรักแค่คุณน่ะ ขึ้น6เหรียญ เป็นการ support ก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินหรือความรู้สึก การสนับสนุนคุณ อยู่เคียงข้างคุณเนาะคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าการเดินทางก็ได้ ตัวคุณและเขาเนี่ย อาจจะมีเรื่องของระยะทางด้วยนะคะ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์การยกย้ายการเปลี่ยนแปลง จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน บางคนย้ายงานมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นเพื่อที่จะได้ดูแลกันได้ใกล้ชิดกัน บางคนก็เจอกันผ่านการยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ได้นะคะแต่เนี่ยถามว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับความรักของคุณถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจบความสัมพันธ์มาอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ที่พูดไปข้างต้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วแล้วทีนี้คุณโสด คุณอาจจะมาเจอกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แต่คลิปนี้จะแบบว่าดูให้กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าคลิปคนโสดจะแยกอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นก็จะโดดเด่นไปทางพลังงานของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นกว่าความสัมพันธ์นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างที่บอกว่าคนที่เขาจริงใจกับคุณน่ะ เขาก็จะชัดเจนกับคุณมากยิ่งยิ่งขึ้นแล้วคนที่ไม่ใช่ก็คงต้องจบกันไปแบบกระทันหัน ขึ้นไพ่เดทนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนในเครื่องแบบคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานเกี่ยวกับด้านการรักษาด้านเยียวยาก็ได้หรือเป็นพลังงานของต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลชาวราศีพิจิก คนในเครื่องแบบหรือคนที่ ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงก็ได้นะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาอยากดูแลคุณจริงๆ มีการคิดวางแผนโยกย้ายนะคะ ที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณ คุณจะได้เจอกับความรักที่เขารักคุณแค่คนเดียว ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย นกมองว่าคนคนนี้ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่แน่ใจ ความสัมพันธ์นี้อาจจะดูเสี่ยงจนเกินไป อยู่ไกลกันหรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ ฐานะดีนะคะ โปรไฟล์ดี หรือว่า อุปสรรคในความสัมพันธ์เนี่ย มันดูยากจังเลยอะความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็เลยไม่แน่ใจ หรือว่าเพิ่งคบ เพิ่งคุยกันก็ได้ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ แต่นกมองว่าคนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึก มั่นใจ อันดับแรกเลยก็คือการเดินทางมาพบมาเจอกัน ถ้าคุณ อยู่ไกลกันนะ ยังไงเขาก็ต้องมาเจอคุณก่อนอันดับแรก เพื่อที่จะ ทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงใจกับคุณ แล้วก็รักคุณจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่ The Fool เนี่ยคุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยว หรือว่าคนคนนี้รักการท่องเที่ยวก็ได้นะ10เหรียญดูสิคะ โอ้โห บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะต้องเลือก มีสถานการณ์ให้เลือก อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับใจคุณ ไม่ถูกพัฒนาสักที เขาไม่ชัดเจนกับคุณสักทีเนี่ย แล้วอยู่ๆคุณก็มีความรักครั้งใหม่เข้ามา แล้วก็เป็นความรักที่ดีต่อใจอ่ะ คุณอาจจะต้องมีการเลือกนะคะ เนี่ยการชั่งใจอ่ะ2เหรียญ การเลือกการตัดสินใจว่า ความสัมพันธ์ไหนกันแน่ที่คุณรู้สึกว่า ใช่สำหรับคุณมากที่สุด นกว่ายังไงคุณก็เลือกความสัมพันธ์ใหม่สำหรับคนที่ความสัมพันธ์เป็นพิษกับคุณนะ เพราะคุณก็ อาจจะแบบเลิกคาดหวังกับความสัมพันธ์เดิมๆมานานแล้วก็ได้นะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ The Chariot นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะ คนที่เป็นนักเดินทางหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ วิศวกรงานช่าง เกี่ยวกับภาษา เขาจริงจังกับคุณนะเนี่ยไพ่2ใบ3ใบนี้ขึ้นมาโอ้โหชัดเจนเลย ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณก็คือ เขาจริงจังมากๆ แล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆ เขามุ่งมั่นกับความสัมพันธ์นี้ คุณคือความรักที่เขาอยากจะพิชิต อยากจะสมหวัง เขาอยากเจอคุณน่ะ เขาตั้งใจแบบแน่วแน่แล้วนะคะ ชาวธาตุดิน โอ้โห ดูหน้าตาเขาจริงจังมากๆ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาววันเสาร์ Nine of Swords เขาจะมาเจอคุณจริงๆนะ6ดาบ นกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องรอหรือความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนัก แต่คนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะไปต่อกับคุณน่ะ ก็คือไพ่6ดาบใบนี้ก็คือการไปต่อด้วยกันในความสัมพันธ์นี้ The Hermit การคิด หรือการหาวิธีการการวางแผนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ตามที่เขา วางแผนไว้ตามเป้าหมายของเขาอะไรประมาณนี้ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านวิชาการนะคะ เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นคนที่รักสมถะ โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ มีดีแต่ไม่โชว์ก็ได้นะ คนคนนี้เป็นชาววันพุธได้ด้วย เป็นคนที่ใจดีใจเย็น หรือว่าชอบศึกษาหาความรู้ เพิ่มเติมอยู่ตลอด เป็นคนที่มีประสบการณ์ แต่เขาก็เป็นคนที่ลุยๆ แล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งที่เขาทำด้วยนะคะ ขอดูนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาชาวธาตุดิน 10 ดาบ 3 ไม้ 1 ถ้วย โอ้ จริงๆนะ บางคนนี่แบบ เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีมากๆเลยในเรื่องของความรักขึ้น1ถ้วย เป็นความรักที่คุณปรารถนา เป็นความรักที่คุณรอคอยนะคะ ขึ้น10ดาบ นกขอดู10ดาบคืออะไร บางท่านบางคนเพิ่งเจ็บมากับความสัมพันธ์ หรือว่าเคยเจ็บมากับความรัก แบบหนักมากเลยนะ คนคนนี้เขาสม่ำเสมอกับคุณน่ะ นกมองว่าอย่างนั้น ต่อให้คุณเคยเจ็บ เคยเสียใจกับความรักมาแบบหนักมากเลยนะ 10ดาบเนี่ย คนคนนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขา เขาเป็นความรักที่คุณ รู้สึกว่าคุณเฝ้าปรารถนามาตลอดนะคะ ขึ้น1ถ้วย คุณรู้สึกได้สัมผัสได้ถึงความรักที่จริงใจจากเขานะ ไนท์ถือเหรียญ นกว่าตัวคุณเองก็อยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แหละ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะยากหรือว่า10ดาบอาจจะพัฒนาได้ยากมาก หรือว่ามีอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะรอเขาให้โอกาสเขานะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลก็ได้นะ ขอดูนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป 9 ดาบ ขึ้นไพ่ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนที่มีความรู้ คนที่มีความสามารถนะคะ ขึ้น5ดาว สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะชนะใจคุณให้ได้นะ มีคนที่กังวลในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ คือตัวเราอะเป็น5ดาบ ถอดใจไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักไม่คิดไม่ฝันไม่ เหนื่อยกับความรักมาเยอะอะแต่คนคนนี้เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะรักเขา เขาจะเป็นพื้นที่ที่สบายใจสำหรับคุณ เขาจะชนะใจคุณให้ได้นะคะ ขึ้น6ไม้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาอะ ได้รักกัน ความสัมพันธ์นี้นกมองว่าสำหรับ บางท่านบางคนน่ะน่าจะยากมากๆก็คือคงถอดใจไปเลย แต่สำหรับเขานะ เขาคนนี้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ รวมถึงความรักที่เขามีให้กับคุณด้วยนะ บางท่านบางคนเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ โอเค นี่ในกรณีที่ มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะแตกต่างกันจนเกินไป หรือความสัมพันธ์นี้ อาจจะยากจนเกินไปนะ เขาจะทำให้ คนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ยอมรับคุณให้ได้ ครอบครัวของเขาอาจจะไม่ยอมรับเรานะ ในบางกรณีนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีเรื่องนี้นกมองว่าอาจจะเป็น ในเรื่องของ การที่เขาอะ อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ คุณคือ สิ่งที่เขาอยากจะพิชิต10ถ้วย คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือเป้าหมายของเขาที่เขาจะทำเนาะ ขึ้น10ถ้วยก็คือการมั่นหมาย การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะ คนคนนี้ เหมือนเขามีเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะ เขาอาจจะอยากมีความมั่นคงในชีวิต อยากดูแลคุณ อยากทำให้คุณมีความสุขมากที่สุด คือเขาปรารถนาดีกับคุณ แล้วนกคิดว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาหลายๆอย่างอ่ะ ก็มีคุณอยู่ในนั้น เขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพื่อที่อยากจะดูแลคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ ขอดู ทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไป ชาวธาตุดินนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ The Fool The World นะคะ การเดินทางการท่องเที่ยว เกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ได้นะ รักแท้ The Empress คุณเป็นรักแท้ของเขาจริงๆนะ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาที่เขาปรารถนา แล้วเขาไม่กลัวความสัมพันธ์นี้เลย ต่อให้จะมีอุปสรรคมากแค่ไหนนะคะ ขึ้นไพ่ The Fool ใบนี้เหมือนกับ คุ้มค่าเหลือเกินกับการเสี่ยง คุณอาจจะเป็น ความรักในรูปแบบใหม่ของเขา เขาอาจจะไม่เคยรักใครที่อยู่ไกลกันขนาดนี้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยากขนาดนี้ก็ได้ แต่เขาบอกว่า คุ้มค่ากับ ความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่เขารัก คุณคือหนึ่งเดียวของเขา หนึ่งเหรียญอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการทำอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ การเริ่มต้น ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไม่เคยทำเนาะ หนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร10ไม้ โอ้โห นกเห็นถึง ความทุ่มเทของเขา ความรักที่มั่นคง แล้วก็ การที่เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ยอมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน ยังไงเขาก็จะ ทำให้คุณและเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน แล้วก็ลงเอยกันให้ได้นะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะ เป็นคนที่ใช่ คุณสำคัญกับเขามากๆ คุณมีค่ากับเขามากๆ เขาอยากที่จะรัก อยากที่จะดูแลคุณด้วยนะ บางคนคุณไปเจอกับคนที่เขาแบบมีความมั่นคงในชีวิตแล้วอะ เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยอะ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณมากๆเลย ขอดูนะคะว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินบ้าง โอ้โห ดูสิคะ ความรักสุดแสนโรแมนติกดีงามมาก คนที่จะเข้ามารักคุณ ทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับคุณ คนคนนี้ เขาเป็นรักแท้ของคุณนะ ไพ่ความรักขึ้นมามากมายเหลือเกินนะคะสำหรับคลิปนี้ คนที่ใช่ก็ใช่มากๆ ดีกับคุณมากๆ มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน คุณอาจจะเจอการผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสาร ผ่านงานบุญผ่านการช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ได้นะ แล้วก็คุณน่าจะจิตใจดีด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนคนนี้จะเข้ามา support คุณ มาดูแลหัวใจคุณ เขารักคุณนะคะ รักคุณอย่างหลงไหล ตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ ขึ้น2เหรียญ ขอดู2เหรียญ Nine of Swords ถ้าคุณลังเลใจหรือคุณรู้สึกไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกว่าขึ้น Nine of Swords เนี่ย เขาจะทำทุกอย่างให้คุณน่ะ คลายความกังวลใจ ลังเลใจทุกๆอย่าง เพราะว่าเขารักคุณ คนนี้เป็นคนที่ รักแฟนมากๆ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่โรแมนติก อ่อนโยน ละมุนนะคะ อยู่ด้วยแล้วแบบ โอ้โห เคลิบเคลิ้มนะคะ <laughs> คือเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะ เขาจะทำกับแค่คนที่เขารักนั่นแหละ ก็คือคุณแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นหน้าไพ่วันนี้นะคะ สำหรับชาวธาตุดินนกมองว่า อะไรนะคะ ที่มันคลุมเครือมันก็จะกระจ่าง แล้วคุณก็จะได้ปลดปล่อยมันไปซะ แล้วสำหรับความสัมพันธ์ที่เขารักคุณจริงๆ เขาก็จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ ไปในทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งยิ่งขึ้นไป The Sun นะคะ The Sun คนน่ารักนะคะ คนที่น่ารัก คนที่ดีต่อใจคุณนะ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาจะทำให้โลกทั้งใบของคุณน่ะสดใส ไม่ว่าตัวคุณเองจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของ ความรักมามากมายแค่ไหน คนคนนี้จะทำให้คุณอยากที่จะรักเขา คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก มีชีวิตชีวาในเรื่องของความรัก เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ คุณจะสุขสมหวัง ในเรื่องของความรักนะ ขึ้นไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของงาน เรื่องของความรักก็ได้ด้วยเช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะ เจอกับความรักที่ดี แล้วก็ ขอให้พลังงานที่ดีในคลิปนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานดีจังเลย ก็ให้คุณรับไปนะ แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังเจอกับความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณทุกคนเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ